ครับ วิธีแกะ ทองแดงออกจาก บัลลาสต์นะครับ บัลลาสต์ขดลวด อันดับแรกเลย ถอด terminal ออกมา ถอด terminal ไขควงปากแบนแกะ ขันออกครับ แล้วก็ดึงมันออกไป แล้ว ใช้คีม ตัวที่มันอยู่ตรงนี้ออก มันแบน มันออกมาครับ นี่ครับผมเสร็จแล้วปุ๊บ ตอนนี้ถ้าใครมีปากกาก็จะง่ายครับก็ใส่ปากกาไป ใส่ปากกาจับเลย แล้วก็จะตอกมันออกเลยครับ ทีนี้จะง่ายเลยถ้าคนมีปากกา แล้วตอกทั้งพับ แล้วปุ๊บ ตอกครับตอกย้อนมาทางนี้นะครับมาทางซ้ายมือ นะครับออกแล้วครับผม แล้วก็ ต่อจากนี้ก็เราจะเอาเหล็ก ที่หุ้มทองแดงออก วิธีก็คือเอาค้อนเคาะ ตัวนี้ให้มันอ้าให้มันแตกออกจากกันครับแล้วเดี๋ยวมันจะแกะออกง่าย นะครับทุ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 บ ให้มันยุบ เนี่ยมันยุบออกนะครับ ทุบข้างๆครับเนี่ยให้มันออกมาเนี่ย พอแล้วปุ๊บเราก็ ค่อยๆ ตอก ออกมาทีละหน่อยให้มันออกมาหน่อยนึงถ้าออกมามันออกมาหน่อยนึงแล้วแต่มันที่เหลือก็จะออกง่ายแล้ว นี่ออกแล้วครับผม เราก็แกะตรงนี้มันออกมาแล้วหน่อยนึงทีนี้ก็ที่เหลือเราก็เอามือดึงออกได้เลย นะครับ นี่ใช้ปากแบนหน่อย ยังติดอยู่ นี่ก็ทุบนี่ย้อนตรงนี้เลยไม่ต้อง ไม่ ครับ ออกแล้วครับ ต่อไป แกะพลาสติกออก นี่ครับ แล้วก็ แกะพลาสติกที่มันขึ้นทองแดงออก แค่นี้ครับผมเสร็จแล้ว เราก็ได้ทองแดงหนึ่งชิ้น แต่ผมยังไม่ได้ชั่งนะว่ามันหนักเท่าไหร่ นี่ครับ เสร็จแล้วครับขอบคุณครับลองทำดูได้ครับ